มาถึงข่าวสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ดีใจเหมือนกันนะฮะสหรัฐอเมริกานั้นปลดประเทศไทยออกจากรายชื่อประเทศที่ไม่ได้ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาครับ ผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า USTR ก็ได้เปิดเผยรายงานออกมานะครับโดยรายงานฉบับนี้ก็คือตลาดหรือประเทศที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาสูงทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลปรากฏว่าในรายงานเนี่ยบอกว่าย่านการค้าและการซื้อขายผ่านตลาดออนไลน์ของประเทศไทยนะฮะไม่พบปรากฏสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาพูดภาษาชาวบ้านคือไม่มีของก๊อปไม่มีของปลอมไม่มีของเลียนแบบขายในประเทศไทยไม่ว่าร้านค้าหรือว่าออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับทางนั้นเขาก็ชื่นชมการดำเนินงานของไทยว่าปราบเชิงรุกในขณะที่นายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่ารายงานของสหรัฐอันนี้เป็นประโยชน์ต่อภาพลักษณ์ประเทศไทยและการดำเนินธุรกิจของไทยมากเลยนะครับเพราะว่าทำให้เกิดอุตสาหกรรมที่สร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีและเชื่อครับว่าการปลดออกตรงนี้มีความเชื่อมั่นต่อการคุ้มครองและปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของไทยด้วยการดำเนินธุรกิจในประเทศก็จะยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทางกรมก็ทำงานเชิงรุกมาตลอดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามนะครับการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทุกรูปแบบทั้งในย่านการค้าที่เป็นหน้าร้านและก็แนวชายแดนหรือแม้แต่ขายของผ่านออนไลน์แล้วก็จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนป้องกันไม่มีการผลิตหรือนำเข้าจำหน่ายสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในทุกช่องทางเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ